สวัสดีครับผู้ชมครับผมเอกิติศักดิ์ร่วงพิมพ์ครับอยู่กับช่องนิตยสารมอเตอร์ไซค์วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่เมืองทองธานีครับแต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปงานมอเตอร์เอ็กซ์โปเพราะว่าวันนี้ทางยามาฮ่าพาเรามาลองรถรุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยครับข้างๆผมวันนี้กับ Yamaha All New XMax Connected ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด Yamaha XMax ซึ่งมีหลาย ๆ ส่วนที่ได้รับการอัปเกรดใหม่กับโมเดลใหม่ในครั้งนี้ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าใน New XMax Connected มีอะไรกันบ้าง เรามาดูด้านหน้าครับในด้านหน้าต้องบอกว่ามีความเปลี่ยนแปลงที่อย่างมาก และเป็นความเปลี่ยนแปลงที่เป็น DNA ชัดเจนของตระกูลที่เรียกว่า X เพราะ XMax เนี่ย มีตระกูลดีไซน์ชัดเจนกับชุดไฟหน้าที่เป็นเหมือนตัว X ไฟหน้าเนี่ยครับจะมีทั้ง Daytime Running Light ที่อยู่ด้านล่างในแถบล่างทันทีที่เราบิดสวิตช์กุญแจ Daytime จะติดเลย และเมื่อเครื่องสตาร์ทไฟด้านนอก 2 ดวงที่เป็นไฟต่ำที่เป็น LED ก็จะทำงาน และถ้าเราเปิดดวงในคู่ในจะเป็นไฟสูง เรียกว่าเป็น Full LED เพราะด้านหน้าเนี่ย LED หมดนะในรุ่นนี้ LED หมด ไม่เหมือนกับเจ้า XMAX ตัวที่แล้ว และสิ่งที่แตกต่างนอกจากไฟเนี่ยถ้าคุณผู้ชมสังเกตครับ ไฟเลี้ยวเป็นหนึ่งจุด ไฟเลี้ยวอยู่ด้านบน ด้านบน 2 ฝั่ง ไฟเลี้ยวถูกย้ายตำแหน่ง ถ้าใน XMAX ตัวเก่าเนี่ยจะถูกติดตั้งไฟคล้ายๆกับเจ้าพี่ใหญ่อย่าง T-Max ที่ไฟจะอยู่ด้านล่างอยู่ตรงนี้มุมนี้ และเป็นหลอดธรรมดายังไม่ใช่ LED ไฟตำแหน่งนี้ย้ายขึ้นมาอยู่ด้านบนทำให้ดีไซน์เนี่ยมีความสวยเก๋ทันสมัยมากขึ้น อีกจุดหนึ่งถ้าคุณผู้ชมสังเกตครับ windshield หน้าเนี่ยก็มีการปรับลุคให้ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ยังสามารถปรับระดับได้ 2 ระดับนะครับเหมือนเดิม แต่ว่าจะต้องใช้ manual ปรับด้วยมืออยู่ ในการที่จะปรับตำแหน่งของตำแหน่งยึดน็อตเนี่ยสองระยะให้ความสูงต่ำปรับได้อันนี้จะเป็นระดับต่ำสุดนะของตัวนี้ จุดอย่างนึงครับในด้านหน้าถ้าคุณผู้ชมมองตามเข้าไปครับ สิ่งที่มีความเปลี่ยนแปลงนะลองมองตามเข้าไปครับ ที่ตัวกระจกมองหลังรูปทรงเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนคือวัสดุตัวก้านครับก้านที่เป็นอลูมิเนียม ดูหรูขึ้น ดู luxury ขึ้น ดูสปอร์ตขึ้นด้วย จะหน้าตาไม่เหมือนในรุ่นที่แล้วเห็นไหมนี่คือสิ่งเล็กๆที่ถูกปรับ และอย่างครับถ้ามามองในรายละเอียด detail เนี่ยก้านเบรกทั้งซ้ายและขวาเนี่ยครับมีความเปลี่ยนแปลงคือมุมองศาในการจับไปจนถึงระยะ ตัวก้านเบรกที่ยาวขึ้นประมาณ 10มิลลิเมตรหรือ 1 เซน การที่มันยาวขึ้นเนี่ยมันทำให้มุมในการจับเนี่ย กระชับมากขึ้น อันนี้เดี๋ยวเราต้องมาลองดูว่าเป็นอย่างไรกับการเปลี่ยนแปลง เรียกว่า ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ และสำคัญครับ ถ้ามามองเข้าไปเราจะเห็นชุดจอมาตรวัดของ New XMax Connected ชื่อเขาบอกแล้ว Connected มีหลายอย่างเปลี่ยนมา เราบิดสตาร์ทเนี่ยทันทีเราบิดผมลองทำใหม่ ทันทีที่เราบิดสตาร์ทครับ จอจะขึ้นมาเป็นจอ LCD ขนาด 4.2 นิ้ว ในด้านล่างทำงานมีขึ้นมากดยอมรับตำแหน่งที่กดต้องมากดที่แฮนด์ด้านซ้ายนะคุณผู้ชม ด้านซ้ายแฮนด์เนี่ยจะมีปุ่มอยู่ว่าตรงกลางนี่คือโอเคหรือ Enter บนล่างและ back กลับให้เราเลือกกดนี้คือตำแหน่งการควบคุมหน้าจอ โดยสัมพันธ์กับชุดจอ 4.2 นิ้วที่เป็น LCD นี่มีฟังก์ชันการทำงานหลาย ๆ อย่าง ถ้าผมลองกดให้ดูคร่าว ๆ ครับ จะเห็นนะมันจะมีโหมดเนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงปรับโหมดต่างๆ จะเข้าโหมดไหนกด Enter เข้าไป ถ้าไม่ใช้กดยกเลิกออกมา ซึ่งเมื่อกี้ผมลองกดเดี๋ยวนะ มันจะบอกว่าไม่ได้เชื่อมต่อ เจ้าหน้าจอตัวนี้ ตามชื่อครับ ที่บอกว่า New XMax Connected เขา Connect กับมือถือสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android สามารถ Connect กับเขาได้ โดยผ่านแอปพลิเคชัน Y Connect และสำคัญครับ จะมีแอปของ Garmin ที่ควบคุมเรื่องของแผนที่หน้าจอนี้สามารถแสดงแผนที่นำทางได้ด้วย และหน้าจอเนี่ยถ้าคุณผู้ชมดูว่าเขาจะแยก 2 จอ จะมีจอ TFT อีก 1 จอ สีเดียวข้างบนเนี่ยบอกความเร็ว ปริมาณน้ำมันและ Audio หรือ Trip Meter ด้านบนแยกบอกต่างหากทำให้ชุดหน้าจอเนี่ย มีพร้อมแสดงผลเนี่ยแยกขาดจากกัน สามารถต่อ Connect กับมือถือแล้ว ยังต่อกับบลูทูธที่หมวกได้ด้วย ซึ่งทำให้เขาเรียกว่ามีความทันสมัยที่มากขึ้น สิ่งที่เป็นแปลงอย่างครับ ในตำแหน่งของเบาะถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีว่าตัววัสดุที่ใช้การดีไซน์ของเบาะเนี่ยพร้อมสัญลักษณ์ปั๊มว่า XMAX เนี่ยดูหรูขึ้นดูทันสมัยขึ้นช่วง shape ตรงนี้เขามีการเว้าปรับมุมตำแหน่งนี้ครับเมื่อเรานั่งไปแล้วเนี่ยขาเราจะวางสัมผัสพื้นได้ดีขึ้นต้องบอกงี้ มันจะไม่ดูกว้าง มันจะดูเพรียวขึ้น ในระยะความสูงต้องบอกว่าระยะความสูงของเบาะจนถึงระยะความสูงของใต้ท้องเนี่ยพอกับรุ่นเดิม แต่ใช้งานง่ายเหมาะกับสรีระคนไทยและคนเอเชียมากขึ้น เราจะเห็นว่าตัวรถนะครับ จะมี shape ทรวดทรงดีไซน์ของตัวออกแบบเนี่ย แผงข้างไม่ว่าจะเป็น fairing ด้านข้างเนี่ย ดูทันสมัย เครื่องยังคงเป็นเครื่องตัวเดิม เครื่องขนาด 292 ซีซีหรือ 300 ซีซีถ้าเราว่าง่ายๆ 28 แรงม้าเท่าเดิม ทุกอย่างเหมือนกับใน generation ที่แล้ว แต่ก็มีการปรับจูนให้มันขับสนุกขี่สนุกขึ้น ต้องบอกงั้นช่วงล่างเหมือนเดิม ในชุดเรื่องของสมรรถนะ performance เนี่ยเหมือนเดิม แต่ดีไซน์ด้านหลังในจุดหนึ่ง ถ้าเราสังเกตครับ ไฟท้าย เขาปรับรูปทรงไฟท้ายเนี่ยให้มันดูเฉี่ยวมากขึ้น ไฟหรี่ไฟเบรกไปถึงไฟเลี้ยว LED อยู่ในชุดเดียวกันแล้วนะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการปรับลุคดีไซน์ให้ด้านท้ายเนี่ย มีความสวยเฉี่ยวมากขึ้น มีสีให้เลือกประมาณ 5 สี แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมจะเลือกจับคู่กับสีไหน อย่างคันนี้เป็นสีดำล้อทอง เดี๋ยวเมื่อกี้มีสีเขียวเขียวเขียวล้อทองอีกนะ แล้วก็มีสี สีขาวขาวออกบรอนๆนิดนึง ซึ่งดีไซน์ทำให้เราเห็นว่าเจ้า New XMAX Connected เนี่ยมีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ตอนนี้เราต้องไปลองแล้วว่าสมรรถนะของเครื่องยนต์ที่บอกว่ามีการปรับจูนใหม่ให้ขี่ง่ายสนุกขึ้นเนี่ยเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปลองครับ หลังจากไปทดลองขี่สั้นๆมาในคอร์สบังคับนะครับ ก็จะเห็นว่า เจ้า New XMAX Connected เนี่ยต้องบอกว่ายังคงให้ความคล่องตัว เนื่องจากแฮนด์เนี่ยเขาก็บอกว่ามีขนาดความกว้างของตัวแฮนด์มากขึ้น มุมในการ control เนี่ยก็จะง่ายขึ้น ซึ่งสนามคอร์สที่เซตมาเนี่ยก็จะเหมือนการใช้งานในเมือง ซึ่งเขาเรียกว่ามีการต้องหักเลี้ยวโค้งทางที่แคบ ได้ลองในความคล่องตัวที่มากขึ้น ก็จะเห็นว่า เจ้า New XMAX เนี่ย มีความคล่องตัว น้ำหนักตัวรถก็ต้องบอกว่าถึงแม้น้ำหนักตัวรถจะหนักขึ้นประมาณ 2 โล ถ้าเทียบกับในรุ่นที่แล้ว รุ่นนี้หนักขึ้น 2 โล แต่ใน feeling ที่ขี่ครับ ต้องบอกว่า 2 โลก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกว่า รถมีน้ำหนักที่เปลี่ยนไป ความคล่องตัวยังทำได้ดีอยู่ครับ เครื่องยนต์ 300 ซีซีตัวเดิม ก็มีการปรับให้ขี่สนุกขึ้นนิดนึงนิดนึงตรงนี้ เรื่องของระยะเบรกก็ถือว่าง่ายขึ้นเขาเรียกว่านิ้วเกี่ยวน้ำหนักดูมันเบามือมากขึ้นนิดนึงถึงว่าในการทดลองในวันนี้ก็ต้องบอกว่าเจ้า New XMAX ครับในเรื่องสมรรถนะการขับขี่เนี่ยทำได้ดีขึ้นดีขึ้นอีกนิดนึง แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยคือในฟังก์ชันที่เราคุยกันว่าเป็นรุ่น New XMAX Connected ก็คือการ Connect กับระบบต่างๆ ความทันสมัยของเทคโนโลยีที่มีให้เนี่ย มากขึ้นและหน้าตาที่โฉบเฉี่ยวขึ้น ต้องบอกครับว่า ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันในคลาสสกูตเตอร์ขนาด 300 ซีซีเนี่ย น่าสนใจสำหรับตลาดเมืองไทยใหม่ล่าสุดกับ Yamaha New XMAX Connected คันนี้ เวลาหมดครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ได้ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ผมกันนิตยสารมอไซค์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ